ปีพศ2416พระยาราชานุปพันธ์สุดใจบุญนาคมีบุตรธิดารวม8ท่านโดยบุตรชายได้แก่พระพักดีอริสัยสุดจริตและขุนลักณ์วิจารจุย้ยส่วนพระธิดาคืออน้นซึ่งเป็นภรรยาของพยาศีธรรมสารแทนบุญนาคเป็นต้นในภาพนี้ท่านสวมเสื้อแบบที่เรียกว่าปีกหรือปิดคอมีชายเสื้อสั้น เป็นภาพที่มีอายุมากว่า150ปีซึ่งถูกบันทึกไว้โดยจอห์นทอมสันช่างภาพชาวสกอตแลนด์ผู้ที่เดินทางเข้ามายัางทวีปเอเชียและสยามในช่วงปีพศ2408ถึง2409ในยุคสมัยของรัชกาลที่4 t h ทอมสันใช้เวลาอยู่ในสยามหลายเดือนเพื่อบันทึกภาพบุคคลสำคัญชาวบ้านทิวทัศน์และบ้านเมืองซึ่งผลงานของเขาได้รับการจัดแสดงในหลายประเทศ เช่นไอร์แลนด์สกอตแลนด์สหรัฐอเมริกาจีนและฮ่องกง